ก็สวัสดีครับ ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง พอดีมีพี่ๆหลายท่านก็อยากเห็นภายใน เจ้ารอกตัวนี้ Z9X นะครับ ตัวนี้ของ Weebass ก็มีพี่ๆหลายท่านมากครับ เป็น DC มีเสียงมีไฟ มีไฟครับ โอเค DC ใช้ได้ปกติครับ ก็ถือโอกาสครับวันนี้ เอาไปทดลองใช้มาก็ค่อนข้างชอบเลยครับ ใช้มา 2-3 ครั้งเสียงเฟืองยังนิ่มมากอยู่เลย วันนี้ผมก็เลยจะมาถอดให้ดูแล้วก็ถือโอกาสล้างรอกให้พวก พี่ๆดูเลยนะครับว่าภายในเป็นยังไง พอดีว่าผมไปเอามาแล้วก็ ผ่านศึกสงครามไปนิดหน่อยครับ ตกน้ำแล้วก็ DC ยังใช้ได้อยู่ครับ ขนาดตกน้ำ DC ยังใช้ได้อยู่ เนาะ โอเคเรามาก็เริ่มแกะกันเลย เบื้องต้นผมก็แกะฝาปิดหน่วงแม่เหล็กออก ครับในนี้น้ำยังมีน้ำอยู่เลย น้ำยังไม่แห้งเลยครับ เดี๋ยวผมเป่าออก ว่าตัวชุด DC นี้ผมก็ไม่กล้าแกะเหมือนกัน เดี๋ยวพอถ้ามีปัญหาแล้ว กลัวจะซ่อมไม่ได้ ผมก็ไม่ใช่ช่างอะนะครับ ยังมีคราบน้ำอยู่ ผมก็เอาอันนี้ของกล้องถ่ายรูปครับ ผมก็เอามาเป่า เป่าออกก่อน เป่าไล่น้ำออกก่อน ทีนี้มันตกน้ำครับ ลึกด้วย แต่ยังใช้ได้ดีอยู่ ไม่มีปัญหา ก็ถือว่าผ่านการทดสอบ การตกน้ำครับ ปกติรอก DC จะไม่ค่อยถูกกับน้ำเท่าไหร่ ก็ตัวนี้ ถือว่าโชคดีครับ รอดมาได้ เอาให้ได้มากที่สุดนะครับ ตัวชุด DC ตัวนี้ผมจะไม่ถอด อันนี้ผมก็จะมาเริ่มรื้อตัวแกนเสานี่ก่อนเลยนะครับ ไขควง โอ้โห แน่นมาก ถอดวางไว้ครับ จัดให้อยู่ด้วยกัน ตอนนี้ลองเทียบเบอร์ดูก่อนครับ โอ้โห แน่น งานประกอบค่อนข้างดีเลยครับ แน่น แน่นทุกชิ้น อะไรถอดก่อน วางไว้ก่อน อะไรถอดหลังวางไว้หลังนะครับ โสตาร์แดกไม่ได้บิวคลิกเสียงมาให้นะครับ เป็นเขาควายแบบนี้ แล้วก็ถอด มีแหวน หนึ่งตัว แล้วก็มีแหวนสปริง คู่หนึ่งครับ ก็ตามปกติ โชคโชนเลยครับตัวนี้ ออกหมาย2วันคุ้มค่า เบื้องต้นผมจะถอดเรียงกันไว้งี้ครับเพื่อที่เราจะได้ไม่สับสน อะไรไม่ออกเราก็เคาะออกมาเลยครับ นี่ แล้วก็ข้างใน ตัวนี้ผมก็ปลดออกมา หน่อยหนึ่ง เพื่อที่ไม่ให้มันเฝือ ได้อยู่ได้อยู่ ดีเลยครับอะไหล่ค่อนข้างแน่น อ๋อน็อตไม่เท่ากัน น็อตไม่เท่ากันนะครับอันนี้เวลาตอนประกอบกลับให้จำให้ได้นะครับว่าตัวไหนเป็นตัวไหนอันนี้ผมก็จะแยกไว้เลย อันนี้ของตัวนี้ โอเค น็อตไม่เท่ากัน อันนี้ตอนประกอบกลับอาจจะหลงได้ครับว่าอะไรคือตัวไหน อันนี้ตัวนี้เท่ากัน โอเคมีอีกไหมโอเคมีตรงนี้หนึ่งตัว โอเคครับ ออกแล้ว ในห้องเครื่องเป็นจารบีสีขาว อันนี้ลูกปืนกันกลับเขาหลุดติดออกมาด้วย ตัวนี้ลูกปืนกันกลับ ดีเลยครับ เรามาดูชุดเฟือง อันนี้ชุดกรีดเสียง เอาชุดกรีดเสียงออกมาก่อน ชุดกรีดเสียงถอดยากนะครับ เอาออกมาทั้งชุดเลย เดี๋ยวเราค่อยมาแกะ แล้วก็ผ้าเบรกที่เห็น นี่เป็นปะเกนครับผ้าเบรกเป็นปะเกน แต่ก็ถือว่าเบรกได้โอเคครับเอาปลาอยู่ ไปลองเล่นมา สักทริป2ทริปละ ได้อยู่ครับ ตกน้ำก็ไม่พัง ตัวนี้ โอเคเลย ระวังนะครับระวังอะไรหาย ไปตัวหนึ่งนี่ยุ่งเลยครับ แต่ถ้าจากน้ำหนักนี่ผมว่ามันเบามากเลยนะ มันเบาเหมือนไม่ใช่ทองเหลือง เหมือนไม่ใช่ทองเหลืองครับเหมือนไม่ใช่ทองเหลือง อันนี้ถ้าตามสเปคข้างกล่องเขาบอกว่าตัวนี้เป็นอลูมิเนียม ก็น่าจะใช่ครับตัวเฟืองเบามากน่าจะเป็นอลูมิเนียมนี่แหละครับแต่ว่าอาจจะชุบให้สีเหมือนทองเหลือง อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่า จากความรู้สึกแล้วน่าจะเป็นอลูมิเนียมครับ แต่ดีมากเลยนุ่มมือหมุนใช้ได้เลยครับนิ่มมือมาก ตัวนี้ก็เป็นผ้าเบรกแบบปะเก็นครับ เป็นผ้าเบรกแบบปะเก็น แล้วก็ต่อไป แกนรอก อันนี้เลยครับ ตัวนี้เบรก5กิโลถามว่าเหมาะสมไหมในการใช้ประเก็นผมก็ว่าดีแล้วครับเหมาะสมแล้ว อันนี้ชุดยกเฟืองพิเนียน ครับสปริงแล้วก็ชุดยกเฟืองพิเนียน วันนี้ผมใช้ไม่ใช้ forceps นะครับขออนุญาตไม่ใช้ forceps ไม่ค่อยถนัดถ้าใช้ forceps แล้วเดี๋ยว อะไรชอบดิ้นหาย แล้วคอยจะหาไม่เจอครับพอดีไม่ค่อยถนัดก็เลยมืออย่างนี้แหละครับสดๆเรียวๆโอเคจาระบีเป็นจาระบีสีขาวครับถามว่า ดีไหมผมว่ามันยึดเฟืองดีเลยครับของยี่ห้อ Weebass เนี่ยนะ ผมว่ายึดเฟืองดีเลย ภายในก็จะประมาณนี้ครับ ลูกปืนหลักๆแล้วผมก็เห็นอยู่ที่ลูกปืนใต้ประคองเสา1ตัวแล้วก็ใต้เสา1ตัว นี่ที่ผมดูนะครับ มีแน่นอน แล้วก็ที่ฝา1ตัว อันนี้เป็นฝาแบบแกนปลดเป็นแบบ speed charge นะครับ ปลดไวคล้ายๆของ ถ้าเทียบก็คือ daiwa ประมาณ Alpha Air ปีใหม่ๆ ชุดขาเตะเป็นโลหะนะครับ แต่ไม่น่าใช่เหล็ก แต่ผมว่าดีเลยครับตัวนี้เป็นโลหะ น่าจะเป็นอลลอยหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ใช้ได้เลยครับตัวนี้ดีมาก ถ้าให้เป็นเหล็กมาเลย ให้เป็นโลหะมาเลยตัวนี้ดีมาก ก็เบื้องต้นก็ประมาณนี้ครับแล้วก็ถ้ายังไงเดี๋ยวผมขอตัวไป ล้างชุดใหญ่เลยนะครับตัวนี้ แล้วเดี๋ยวถ้ายังไงผมล้างเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะเอามาให้ชมอีกทีนึงว่า งานล้างเป็นยังไงนะครับ โอเค ออกแล้วเป็นชั่วโมง ก็จับประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ อัดจารบี SLP Work เต็มระบบ ลื่นปี๊ด นี่เสียงไอ้นี่นะครับ ตอนแรกนึกว่าจะประกอบกลับคืนไม่ได้ซะแล้ว ก็ถ้าพี่ๆท่านใดแกะแล้วมีเสียงเฟืองนะครับ พี่ๆยังไม่ต้องกลัว พี่ๆใส่ตัวสตาร์แดกแล้วก็ใส่ตัวแขนหมุนเข้าไปก่อนครับ ผมตอนแรกผมก็ใจแป้วเลยนึกว่า รอกมีปัญหาหรือเปล่า แต่พอใส่ครบทุกขั้นตอนแล้ว โอเคเลยครับ ดีเลยครับ โอเค ก็ จบการรีวิวถอดรอกแล้วก็ ล้างรอกไปในตัวเลยครับ ขอบคุณมากครับ แล้วไว้รับชมกันคลิปหน้า เดี๋ยวผมจะเอารอกตัวนี้ไปตก แล้วเราไปลอง วัดปลาช่อนสักไซส์ โล2โลขึ้นมา แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ ถ้ายังไงติดตามชมในช่อง M p a Man Channel นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ